สารเร่งซุปเปอร์พด.3 เป็นนวัตกรรมที่กรมพัฒนาที่ดินได้ส่งเสริมให้เกษตรกรใช้ในการควบคุมการเจริญเติบโตของเชื้อที่เป็นสาเหตุของโรคพืชในดิน ซึ่งเกิดในพืชเศรษฐกิจหลายชนิดของไทย ผลิตมาจากกลุ่มจุลินทรีย์ที่ควบคุมเชื้อสาเหตุโรคพืชในดิน มีคุณสมบัติพิเศษที่สามารถทำลายหรือยับยั้งการเจริญเติบโตเชื้อจุลินทรีย์ในดิน ในสภาพน้ำขังที่เป็นสาเหตุทำให้เกิดอาการรากเน่าหรือโคนเน่า ประกอบด้วยเชื้อราไตรโคเดอร์มาและเชื้อแบคทีเรียบาซิลัส เกษตรกรตำบลสวนแตงอำเภอละแมจังหวัดชุมพร มีพื้นที่ส่วนใหญ่เพาะปลูกทุเรียน ซึ่งมักจะพบเจอกับปัญหาโรครากเน่าโคนเน่าในสวนทุเรียนอยู่เสมอ กรมพัฒนาที่ดินจึงได้เข้าไปช่วยแก้ปัญหา โดยใช้นวัตกรรมสารเร่งซุปเปอร์พด.3 เพื่อป้องกันโรคดังกล่าว
ในส่วนของจังหวัดชุมพรนะครับก็คือเป็นพื้นที่ที่ปลูกทุเรียนเนี่ย ถือว่ามากนะครับถือว่าจะเป็นอันดับ รองจากแถวภาคตะวันออกนะครับทีนี้ก็คือปัญหาส่วนหนึ่งที่พี่น้องเกษตรกรที่ปลูก ทุเรียนเนี่ยประสบปัญหาอยู่ก็คือในเรื่องของโรครากและโคนเน่าซึ่งเกษตรกรเองเนี่ยแก้ปัญหาโดยวิธีการใช้สารเคมีแต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ในส่วนของกรมพัฒนาที่ดินเองเนี่ยซึ่งมีนวัตกรรมของจุลินทรีย์ก็คือซูเปอร์ปด3ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ที่ใช้ในการแก้ปัญหาป้องกันกำจัดเชื้อสาเหตุของโรครากและโคนเน่าก็หลังจากที่เราใช้ไป 6 เดือนถึง 1 ปีเนี่ยปรากฏว่าทุเรียนเนี่ยเริ่มที่จะฟื้นขึ้นมาทุเรียนสามารถเจริญเติบโตได้ดีต้นที่เป็นโรคเนี่ยจะมีน้อยมากแล้วก็พยายามที่จะเน้นในส่วนของการปลูกทุเรียนอินทรีย์ก็คือจะใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยน้อยมากคือแทบจะไม่ใช้เลยนะครับแต่เราจะเน้นในส่วนของปุ๋ยอินทรีย์และก็ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง
ต้นที่เริ่มเป็นโรคจะพบว่าใบไม่เป็นมัน ไม่สดใส ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเหลืองซีดและใบร่วง เมื่อพบอาการแสดงออกที่ใบ ให้สำรวจบริเวณลำต้น กิ่งหรือราก บริเวณที่เป็นโรคจะมีสีของเปลือกเข้มคล้ายถูกน้ำเป็นวง หรือเป็นทางน้ำไหลลงด้านล่าง หรือมีรอยแตกของแผล โดยเฉพาะในช่วงเวลาเช้าที่มีอากาศชุ่มชื้นทำให้เชื้อราไฟทอปทอราซึ่งเป็นสาเหตุของโรครากเน่า โคนเน่า โรคนี้สามารถแพร่กระจายได้ง่ายโดยทางลม น้ำ ดิน ใบ กิ่งพันธุ์ และผล โดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนที่มีลมพายุและความชื้นสูง จะเหมาะสมกับการแพร่กระจายและเข้าทำลายต้นทุเรียนได้ดี หากป้องกันไม่ทันก็จำเป็นต้องตัดต้นทุเรียน และนำไปเผาทำลายเชื้อ ด้วยปัญหาที่เกษตรกรพบ กรมพัฒนาที่ดินจึงได้มีการส่งเสริมให้เกษตรกรป้องกันโรค ซึ่งเป็นนวัตกรรมของกรมพัฒนาที่ดิน ที่ใช้ในการป้องกันกำจัดเชื้อสาเหตุของโรครากและโคนเน่าเฉลี่ยการใส่ให้ได้ 3 ครั้งต่อ 1 ปี เพียงเท่านี้ทุเรียนในสวนก็จะได้รับการป้องกัน ลดการระบาดไปทั่วทั้งสวนและพื้นที่สวนใกล้เคียง
เมื่อก่อนเคยประสบปัญหาเรื่องเนี่ยจะโค่นทิ้งอยู่แล้ว ก็ได้มาเจอเนี่ยกรมพัฒนาที่ดินก็มาแนะนำเกี่ยวกับการใช้ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง แล้วก็เชื้อซุปเปอร์พอดอก็ได้ทดลองใช้ดูว่ามันดีไหม มันก็ดีเรื่อยๆ การเกิดแผลไฟทอปเทราเนี่ยมันก็ค่อยๆหาย ค่อยๆเปลี่ยนแปลงมาอย่างที่เห็นเนี่ยนะ ได้ผลขึ้นมาเยอะช่วยปรับสภาพดินบำรุงดิน มีไส้เดือนเกิดขึ้นในดินอะไรเงี้ย ขอบคุณทางกรมพัฒนาที่ดินที่ให้มาให้ความรู้เกี่ยวกับสูตรปุ๋ย แล้วก็พวกซุปเปอร์พอดอทั้งหลายนะมี1 2 3 6 7 9
การเพิ่มประสิทธิภาพและศักยภาพการผลิตในภาคการเกษตร ทางกรมพัฒนาที่ดินได้ค้นคว้า ทดลอง วิจัย และพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง สนับสนุนให้เกษตรกรใช้ปุ๋ยและน้ำหมักที่เกษตรกรสามารถทำได้เอง จากของที่เหลือใช้ที่หาได้ในแปลง เพราะนอกจากความรู้ที่นักวิชาการเข้าไปส่งเสริมให้เกษตรกรแล้ว ยังช่วยในเรื่องของการลดต้นทุน และลดการใช้สารเคมี ส่งผลให้ดินเพาะปลูกมีประสิทธิภาพ และปลูกพืชได้อย่างยั่งยืนได้ต่อไปในอนาคต